ไม่ ข้าราชการนี่มันขึ้น ตำรวจทหาร เงินเดือน อย่างกับคนงานเนี่ยพ่อมึงไม่ขึ้น ขึ้นไหม ไม่ใช่ราชการเนี่ย
ขึ้นข้าราชการก่อน
ไม่ใช่ใช่ไหมลูกจ้างชั่วคราว
ลูกจ้างค่อยตามมาทีหลัง
ปริญญาตรีเงินเดือน18,000ให้ขึ้นไปอีก ที่จบปริญญาตรีมาทำมา เดือนละ18,000เนี่ยต้องให้ขึ้นไปอีก ข้าราชการชั้นเก่าชั้นใหม่ ปริญญาตรีสามอย่าง ขึ้น ไอ้เพื่อกวาดถนนนี่ไม่ได้ ได้ไหม
ทีหลัง
ได้เหรอ
เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไปเรื่อย
ครับ และ
ตามวุฒิการศึกษา
หนี้นอกระบบ50,000 รายอ่ะโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทัน ต้องดูหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ก็ ตัวเล็กกูอ่านไม่เห็น อ่านได้แต่ตัวโต
นี่แหละชอบปิดไฟอ่านหนังสือพิมพ์ก็เป็นอย่างนี้แหละ